ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวัน พฤหัสบดีที่ 13 นะครับกรกฎาคม พศ 2566 นะครับผมวันเลือกนายกครับวันชี้ชะตา ประเทศไทยนะครับพี่น้องจับตานะครับผมแล้วก็อย่าลืมจับตานะครับผมร้านรามสูร Channel ด้วยนะครับผมวันนี้มีสินค้านะครับเข้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมนะครับหลายตัวนะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพาพี่น้องมาเลือกชมกันเลยนะครับผมมาเริ่มจากตู้ น่าจะเป็นตู้อเมซอนหรือเปล่านะครับพี่น้องลองพิจารณาดูด้วยผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับอเมซอนอเมเจอร์เท่าไหร่นะครับเพราะว่า ครับผมตัวนี้นะครับผมนี่ครับน่าจะเป็นอเมซอนนะพี่น้องนี่ครับผมดอกเป็นดอกกิฟนะครับ เป็นดอกกิฟ1250นะครับดอกกิฟ1250นะครับพี่น้อง นี่ครับผมสภาพสวยๆนะครับกิฟ1250นะครับแหลมเป็นแหลมตอง8นะครับเป็นแหลมตอง8นะครับตู้พร้อมใช้งานเด้อพี่น้องนี่ครับผมตู้พร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวผมพามาดูข้างหลังนะครับ ข้างหลังมีบอกไหมครับว่าเป็นของค่ายไหนอันนี้ไม่มีบอกนะครับ ไม่มีบอกว่าเป็นค่ายไหนนะครับตู้พร้อมใช้งานนะครับผมใบละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใบละ 4,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับเป็น12นิ้ว2x2นะครับผมแหลม2ดอกกลาง2ดอกนะครับพี่น้องนี่ครับสวยๆเลยนะครับผมท่านไหนหาอยู่เด้อตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับผมให้เสียงกลางค่อนข้างหนานะครับผมเสียงโป๊ะๆเลยนะครับท่านไหนครับผมชอบเสียงสไตล์แสดงสดนะครับโป๊ะๆนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตู้12 นิ้วนะครับ2x2นะครับไม้อัดแท้ขอบเหล็กนะครับสวยๆนะครับไม่ผุไม่บวม 100% นะครับดอกสภาพสวยนะครับ พี่น้องพอจะมองเห็นกันไหมครับ นี่ครับผมแล้วก็สินค้าต่อไปนะครับผมมาดูที่ rack นะครับผมตัวนี้เป็น rack compact นะครับ rack compact นะครับตัวนี้ครับผมผ่านการทำสีมาแล้วนะครับผ่านการพ่นสีมาแล้วด้วยพี่น้องนี่ ครับผมผ่านการพ่นสีมาแล้วนะครับ ครับผมตัวนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับผม rack ตัวนี้นะครับผมท่านไหนรับเด้อครับผม 1,500 บาทพอนะครับ 1,500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับตัวนี้ผ่านการทำสีมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม ครับผมสภาพก็ตามนี้เลยนะครับพี่น้องนี่ ครับผม อันนี้ขายตามสภาพนะครับขายตามสภาพนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะครับครับผมด้านนอกก็หูจับอะไรก็มีครบนะครับตัวล็อกก็ใช้ได้ปกตินะครับ 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ rack compact นะครับตัวนี้ขนาด 8U ลึก 16 นิ้วนะครับผมแล้วก็มาที่ rack compact อีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวนี้สียังเป็นสีเดิมโรงงานนะครับสีเดิมๆโรงงานเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นของยี่ห้อ compact เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ขนาด 8U เท่ากันนะครับ 8U ลึก 16 นิ้วเท่ากันนะครับพี่น้องแต่ตัวนี้สภาพสมบูรณ์นะครับสภาพสมบูรณ์กว่าเยอะสภาพสมบูรณ์กว่าเยอะนะครับพี่น้องสำหรับตัวนี้นะครับผม 2,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผม compact 8U ลึก 16 นะครับเท่ากับตัวเมื่อกี้นะครับแต่ตัวเมื่อกี้ผ่านการทำสีมาแล้วครับผมสภาพก็ตามสภาพนะพี่น้องตามสภาพนะครับตัวไม้ ครับผมตัวไม้ด้านล่างรู้สึกว่าจะ เริ่มสึกแล้วนะครับเริ่มสึกแล้วนะครับก็จะกดก็จะมีเสียงดังก็แก๊กก็แก๊กอยู่นะครับพี่น้องแต่ตัวนี้ยังปกติยังแน่นนะครับยังแน่นอยู่นะครับตัวนี้ 2,200 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ตัวล่างนะครับก็เป็นของยี่ห้อ Compact เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ขนาด 10U นะครับผม 10U ลึก 19 นิ้วนะครับผมตัวนี้สภาพสวยนะครับสภาพดีนะครับตัวนี้ก็ ราคานะครับผมราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 10U ลึก 19 นิ้วนะครับผมสภาพสวยนะครับตัวนี้แล้วก็เป็น rack Compact นะครับ Compact ตัวนี้เป็นCompact รุ่นบุกเบิกนะครับผมเป็นของ Compact นะครับพี่น้องนี่ครับผมท่านไหนเกิดทันเด้อนี่ครับผมตัวนี้น่าจะคุ้นเคยกันในชุด กองทุนหมู่บ้านนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับยุคประมาณ น่าจะ10 ปีที่แล้วนะครับ10 ปีที่แล้วนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับผมมาพร้อมปลั๊กเลยนะครับผมนี่ครับปลั๊กก็เป็นสีเดียวกับ rack เลยนะครับปลั๊กเป็นปลั๊กของ NPE นะครับผม QRP 13U นะครับ QRP 13U นะครับผมนะครับผมเบรกเกอร์นะครับปลั๊กไฟใช้งานได้ปกตินะครับปลั๊กไฟก็ค่อนข้างยาวนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับเวลาเรากดลงก็จะล็อกอย่างนี้ครับ ครับพี่น้อง นี่ครับกดล็อกอย่างนี้ครับเวลาเปิดนะครับเราก็กด นะครับจะเด้งแบบนี้เลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อ rack Compact นะครับพร้อมปลั๊กนะครับผมสภาพดีนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลัง ครับผมด้านหลังก็สามารถนะครับ เปิดล็อกได้เหมือนกันพี่น้องนี่ครับสามารถเปิดล็อกได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับผมสภาพตามนี้เลยนะครับผมใช้งานได้ปกติครับมีกุญแจนะครับมีกุญแจแต่ น่าจะเป็นกุญแจตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ลองนะครับนี่ครับตามนี้เลยเด้อพี่น้องนี่ถ้าใดสนใจนะครับผมราคานะครับราคา 2,500 บาทนะครับพร้อมปลั๊กไฟนะครับพร้อมส่งนะครับพร้อมปลั๊กไฟพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับผม rack Compact นะครับรุ่นเก่ารุ่นบุกเบิกนะพี่น้อง นะครับผมเป็น Compact นะครับนี่ครับพี่น้องดูโลโก้ตรงมือจับ นะครับเป็นของ Compact นะครับเป็นรุ่นแรกๆนะครับรุ่นดึกดำบรรพ์เลยนะครับครับผมนักสะสมไม่ควรพลาดนะครับผม แล้วก็ ส่วนตู้นะครับผมตู้ออเดอร์8นะครับตู้ออเดอร์8มีเข้ามา4ใบนะครับพี่น้องอันนี้ยังไม่มีพื้นที่จัดนะครับยังมีพื้นที่จัดเลยนะครับ ครับผมดอกเป็นดอกอบอ้อมนะครับผม4807นะครับผมตู้ไม้อัดแท้20มิลนะครับผมหูจับเหล็กขอบเหล็กนะครับสวยๆนะครับ พอจะเห็นไหมเนาะพี่น้องนี่มองเห็นอยู่ครับมองเห็นอยู่นะครับดอกเป็นดอกอบอ้อมนะครับผม4807นะครับเดิมๆเลยนะครับผมตู้พร้อมใช้ใบละ 4,500 บาทนะครับผมตู้เปล่าใบละ 2,500 เด้อถ้าใครสนใจนะครับอันนี้ขอเฉพาะท่านที่สะดวกมารับเองนะครับเพราะว่าน้ำหนัก ตัวน่าจะเป็น100 กิโลเลยนะครับสำหรับตู้1ใบนะครับ นี่ครับผมท่านใดสนใจเด้อครับผมตู้ก็ แล้วก็ตัวนี้ครับผมตู้เจบินนะครับตู้เจบิน18 นิ้วนะครับเจบิน18 นิ้วนะครับพร้อมดอกพร้อมใช้งานนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับอันนี้ก็ส่งได้นะครับค่าส่งใบละ400 บาทเด้อดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆเลยนะครับผมจากโรงงานนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเด้อพี่น้องครับผมดอกไม่ซ่อมนะครับ ครับผมสวยกิ๊กเลยนะครับทั้ง4ดอกนะครับ นี่ครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผมรับเองใบละ 1,500 บาทนะครับค่าส่งอยู่ที่ใบละ400 บาทเด้อท่านใดสนใจนะครับสำหรับตู้ 18 นิ้วนะครับผม J-Bin นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับเป็นไม้อัดแท้15 มิลนะครับผมเสียงดีนะครับพี่น้องถ้าอยู่ไม่ไกลก็ลองมาฟังดูก่อนได้นะครับค่อยตัดสินใจนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้างนะครับพี่น้อง ครับผมตู้นะครับตู้ PS 15 นิ้วนะครับของค่าย คาร์บอดิโอนะครับคาร์บอดิโอนะครับตัวนี้เป็นดอกโครงหล่อนะครับลวดแบนเด้อพี่น้องนี่ ดอกโครงหล่อลวดแบนนะครับสภาพเดิมๆนะครับผม network เดิมจากโรงงานนะครับผมสภาพสวยดอกเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้นะครับเป็นคาร์บอดิโอรุ่น CA 15นะครับผมกำลังวัตต์อยู่ที่400 วัตต์นะครับตัวนี้นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับสภาพสวยๆนะครับ นี่ครับพี่น้องสามารถเชื่อมต่อนะครับผมกับชุดแขวน PS ได้นะครับ นี่ครับถ้าใดสนใจเด้อครับผมเป็นของแท้นะครับผมของค่ายคาร์บอดิโอนะครับผมราคาใบละ 4,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนต้องการอยากเห็นดอกภายในนะครับหรือว่าอยากเห็นสเปคภายในครับผมทักไลน์เข้ามาเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับผมแล้วก็ ตู้นะครับผม A Acoustic นะครับ A Acoustic นะครับตัวนี้ก็สภาพมือหนึ่งสภาพมาเอี่ยมนะพี่น้อง เดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนะครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ครับ A Acoustic นะครับผมเป็นรุ่น PS นะครับ 15R2 นะครับ PS 15R2 นะครับตัวนี้ก็เป็นดอกโครงหล่อเหมือนกันพี่น้องเป็นดอกโครงหล่อนะครับผมแหลมก็เป็นแหลมแบบคอมนะครับผมตัวนี้เสียงดีนะครับผมให้เสียงนะครับที่ใสสะอาดนะครับตัวนี้บอกเลยว่าไม่แพ้ AJ นะครับไม่แพ้ AJ เลยนะครับพี่น้องลองสัมผัสดูได้นะครับผมตัวนี้ก็ราคาพร้อมจะส่งนะครับก็ใบ ละ 4,800 บาทนะครับผมเท่ากันกับคาร์บอดิโอนะครับพี่น้องถ้าตัวคาร์บอดิโอนะครับจะได้เสียงที่หนากว่านิดนึงนะครับท่านไหนชอบ mid low นะครับก็คาร์บอดิโอนะครับผมจะได้ mid low นะครับผมถ้าเป็น mid high กลาง กลางชัดนะครับแหลมพิ้วนะครับต้องเป็น A Acoustic นะครับตัวนี้จะให้เสียงคล้ายๆกับ AJ เลยนะครับผมสำหรับ A Acoustic นะครับผมเป็นตู้ PS 15 นิ้วนะครับผมนี่ครับ ท่านใดสนใจเด้อและก็ไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอย OKSN นะครับตัวนี้ครับผมใช้ได้1ตัวนะครับใช้ได้1ตัวนะครับอีกตัวหนึ่ง ก็คือเดินออกห่างแล้วสัญญาณจะหลุดนะครับสภาพสวยนะพี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็ลองเอาไปเช็คดูนะครับผมใช้ได้1ตัวนะครับ1ตัวปกติเลยนะครับเดินออกห่างออกไกลไม่มีผลนะครับส่วนตัวอีก1ตัวนะครับผมถ้าอยู่ใกล้ๆตัวไมค์นะครับใช้ได้ปกตินะครับผมแต่พอเดินออกห่างหน่อยนะครับสัญญาณจะหลุดนะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ตัวไมค์หรือว่าตัวรับสัญญาณตัวส่งสัญญาณนะพี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็ลองเอาไปเช็คดูนะครับผมนี่ครับสภาพสวยๆนะครับกองไม้เอี่ยมนะครับตัวนี้ครับผม 1,200 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 1,200 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมสำหรับไมค์ OKHN นะครับผมแล้วก็ตู้ PS นะครับผมตู้ PS เป็นของค่ายโปรยูโรเทคครับพี่น้องนี่ครับผม ตู้ PS นะครับของค่ายโปรยูโรเทคนะครับผมเป็นตู้12 นิ้วนะครับ12 นิ้วนะครับแหลมเป็นแหลมคอมนะครับผมครับผมสภาพสวยนะครับผมตรงนี้ก็จะมี รอย รอยบิ่นตรงด้านท้ายนะครับ ตรงด้านท้ายนะครับ จากการใช้งานนะครับ แต่ว่าถ้ามองตรงนี้จะไม่เห็นนะครับพี่น้องต้องขออภัยด้วยเพราะว่า ผมทำงานคนเดียวนะครับ ผมมันจะบิ่นอยู่ด้านล่างนะครับบิ่นด้านล่างทั้งสองใบเลยนะครับ จะเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นรอยลากมานะครับผมครับผมแต่ก็สภาพอื่นๆก็สวยอยู่นะครับ ผมพี่น้อง ครับผมสภาพที่อื่นก็ยังสวยนะครับ ปกติเลยนะครับ นะครับผมตู้ PS นะครับ12 นิ้วนะครับโปรยูโรเทคนะครับตัวนี้ครับผมแบ่งปันพี่น้องนะครับ ผมใบละ 2,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับใบละ 2,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ พี่น้อง นี่ครับผมสีสวยเลยนะครับ ผม เป็นของ โปรยูโรเทคนะครับผมเป็นตู้บริษัทนะครับเป็น PS บริษัทนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อและก็เดี๋ยวพามาดูไมค์ลอยนะครับ ผมไมค์ลอยเมื่อวานก็ยังเหลือหลายตัวนะครับ มีเข้ามาใหม่นะครับ มีเข้ามาใหม่เป็นไมโครเทคนะครับผมไมโครเทค MT ตอง 3D นะครับไมโครเทค MD ตอง 3D นะครับผมตัวนี้มาพร้อมกล่องนะครับ สภาพสีสวยนะครับ ตัวนี้ราคา 1,800 บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ 1,800 บาท พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมและก็ไมโครเทคนะครับ MT ตอง 9 นะครับผมตัวนี้ 3,200 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมและก็ มิกเซอร์นะครับผม Soundcraft Signature แท้นะครับผมแท้มหาจักรนะครับ ตัวนี้ครับผมมีใบรับประกันจากมหาจักรนะครับ ผมตัวนี้ 9,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งเลยทั่วไทยนะครับผมและก็มาที่ มิกเซอร์นะครับผม Mackie นะครับ Mackie Pro FX นะครับ FX8 นะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวขออธิบายให้พี่น้องฟังนิดนึงนะครับผมก็คือใช้งานได้ปกติทุกช่องครับดังทุกช่องนะครับผมแต่ว่าจะมีตำหนิอยู่ที่ gain นะครับ gain ช่องนี้นะครับช่องที่ นะครับ ช่องนี้นะครับช่อง 3 4 5 6นะครับนี่ครับ นะครับสองตัวนี้นะครับผมปรับขึ้นลงไม่มีผลนะครับ แต่ก็สไลด์ก็ยังสามารถปรับเพิ่มเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับผมไม่มีผลอยู่แค่ตรงนี้นะครับแค่ 2 จุดนะครับอาจจะเป็นที่volume นะครับพี่น้องท่านไหนเป็นช่างก็ไปเปลี่ยนเอานะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวขายราคานะครับแบ่งปันนะครับตัวนี้เป็น Mackie แท้นะครับผม Mackie แท้นะครับเอฟเฟกใช้งานได้ปกติอีควอไลเซอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผมตำหนิแค่ปุ่ม 2 ปุ่มนี้นะครับผมเร่งขึ้นเร่งลงไม่มีผลนะครับ แต่ว่าก็ใช้สไลด์เร่งแทนได้นะครับพี่น้องไม่ซีเรียสก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าเราปรับเร่งที่ตัวสไลด์ตัวนี้ก็ได้นะครับผมก็คือตัวนี้จะไม่มีผลนอกนั้นปกติทุกอย่างนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ เป็นของแท้นะครับ เป็น Mackie แท้นะครับ ตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อนี่ครับของแท้แน่นอนนะครับ ผมมี serial number นะครับ ครับผมท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้ราคาแบ่งปันนะครับ ผม 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับ ตัวนี้ของใหม่เกือบหมื่นเด้อตัวนี้ครับผมท่านใดสนใจนะครับผม ตำหนินิดหน่อยนะครับตำหนินิดหน่อยนะครับตรงนั้นปกติหมดนะครับไฟขึ้นทุกเม็ดไฟขึ้นทุกดวงนะครับ ผมโลโก้ตรงเอฟเฟกก็ขึ้นปกตินะครับผม 4,500 บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่ มิกเซอร์นะครับผม Avina นะครับ Avina AG 166 CX นะครับตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์ 6 ช่องนะครับมีเอฟเฟก16 โปรแกรมนะครับผมใช้งานได้ปกติสภาพสวยนะครับ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาดูที่ไมค์ลอยนะครับผมไมค์ลอยโปรพัทนะครับโปรพัทเป็นรุ่น KM 515นะครับ KM 515สภาพมือหนึ่งนะครับครับผมสภาพกิ๊กเลยนะครับผมตัวนี้ครับผมแทบจะไม่ได้ใช้งานนะครับผมราคาเดิมนะครับราคาซื้อมาจากหน้าร้านนะครับตัวนี้ 3,690 บาทนะครับผมราคามือ2แต่สภาพมือหนึ่งนะครับผมขายเพียง 2,500 บาทนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับและก็ไมโปรพัทอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็สภาพสวยกิ๊กนะครับไม่แพ้กันนะครับตัวนี้นะครับผม 2,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมเป็น UM 10นะครับผมแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับผมปลั๊กไฟ YCH นะครับเป็นรุ่น KT 808นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,100 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ปลั๊กไฟนะครับผม JXL นะครับ JXL นะครับ ราคา 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ Equalizer นะครับผมสไลด์1ชั้นนะครับตัวนี้ 1,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็ คอส2ทาง A1 นะครับคอส2ทาง A1 นะครับราคา 1,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งแล้วก็คอส3ทางนะครับผมโปรยูโรเทคนะครับผมเป็นคอส3ทางนะครับ 1,100 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ตัวนี้นะครับผมสามารถนะครับใช้ไฟรถไฟบ้านได้นะครับผมราคาอยู่ที่600 บาทนะครับผมมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้ ครับผมปรับเบส ปรับ low ได้นะครับตัวนี้นะครับเสียงดีนะครับพี่น้องตัวเล็กนะครับกระทัดรัดนะครับเอาขึ้นรถแห่ครับผมเล็กๆได้เลยนะครับหรือว่าครับผมใช้ฟังในรถใช้ปรับในรถได้นะครับหรือว่าจะใช้กับกลางแจ้งก็ได้นะครับผมพี่น้องตัวนี้ครับผมฟังก์ชันครบนะครับเชื่อมต่อ USB ได้นะครับ600 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็มาที่ ไมลอยนะครับผมไมลอยมาสเทคนะครับมาสเทค YG 938นะครับ YG 938นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับผมไมค์ทุกตัวนะครับผมเป็นคลื่นใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นคลื่นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นคลื่นที่กสชกสทชนะครับพี่น้องไม่ใช่กสช กสทชกำหนดมานะครับผมตัวนี้ 1,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ 1,500 บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับสภาพมาเอี่ยมเลยนะครับแล้วก็ ไมค์โปรพัทนะครับโปรพัทเป็นรุ่น UA 81นะครับตัวนี้มี2ตัวนะครับสภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับพร้อมกล่องนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับไม่มีตำหนินะครับครับผมอายุใช้งานน้อยนะครับผมราคานะครับตัวละ 2,000 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดู power นะครับวันนี้จะ เอาเร็วๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้อยู่ร้านนะพี่น้องท่านไหนจะเข้ามาร้านนะครับวันนี้ต้องขออภัยนะครับพอดีติดธุระนะครับครับผมต้องไป ซื้อของนะครับซื้อของอีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องต้องขออภัยเด้ออันนี้เฉพาะท่านที่ สะดวกออนไลน์ก่อนนะครับผมสำหรับท่านที่ต้องการจะมาดูตู้นะครับหรือว่าอาจจะมาดูสินค้านะครับผมขอเป็นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็คือตั้งแต่เวลา2 โมงเช้านะครับจนถึงบ่าย3 โมงนะครับผมเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับส่วนวันนี้ก็ทำคลิปเสร็จก็จะครับผมวิ่งไปเอาของก่อนนะครับพี่น้องอันนี้ขออภัยเด้อสำหรับท่านที่จะเข้ามานะครับผมแล้วก็ power amp นะครับผม power amp Thunder Sound นะครับ Thunder Sound นะครับเป็นรุ่น T 4000นะครับ18 นิ้วข้างละ2ถึง3ดอกนะครับผมตัวนี้ 9,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับผม Behringer นะครับผม EP 2500นะครับผมอ่ะคลิปนี้จัดโปรพิเศษนะครับผม12 นิ้ว 15 นิ้วข้างละ 2 ดอกนะครับ18 นิ้วข้างละดอกนะครับท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับผมใส่ในตามนี้ครับผม3,000 บาทพอนะครับ3,000 บาทพร้อมส่งให้เลยนะครับหม้อแปลงใหญ่นะครับตัวนี้ ครับผม3,000 บาทพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็ Power Amp นะครับผม ACM นะครับ Audio นะครับ ACM Audio นะครับผม 7,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับผมแล้วก็ Power Amp คมสันนะครับผมคมสันเทอร์โบ 1,800นะครับคมสันเทอร์โบ1,800นะครับผมราคานะครับผมคลิปนี้ 7,000 บาทนะครับ7,000 บาทพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดสนใจด้วยนี่ครับผมลดแล้วพี่น้องลดแล้วนะครับผมแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม PN นะครับผม L 3,600นะครับตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ2ดอก อิ่มๆเลยนะครับผมตัวนี้ก็จัดให้พี่น้องนะครับ 8,000 พอนะครับผม 8,500 ไม่ขายแล้วนะครับ 8,000 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับผมสวยกิ๊กนะครับสวยกิ๊กเลยนะครับผมแล้วก็ Power Amp เมืองนอกนะครับผมซูโม่นะครับซูโม่ออโต้นะครับ PS 1600X นะครับผมตัวนี้ 8,500 บาทนะครับใส่ในแน่นๆครับ18 นิ้วข้างละ2ถึง3ดอกนะครับผมงานสวยงานนอกเลยครับตัวนี้นะครับท่านไหนสนใจเด้อเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับให้ดูด้านหลัง นี่ครับผมด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มาดูที่ตู้ BV นะครับผมตู้ BV 18 นิ้วนะครับผมตะแกรงปั๊มนะครับ BV นะครับ18 นิ้วนะครับผมตะแกรงปั๊มอันนี้ขออนุญาตนะครับท่านที่มารับเองได้ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังไม่สะดวกส่งจริงๆนะครับผมขอท่านที่มารับเองได้นะครับผมเดี๋ยวจะแจ้งเฉพาะราคาที่รับเองนะครับสำหรับตู้ 18 นิ้วเด้อครับผมตู้ 18 นิ้วนะครับผม BV นะครับ BV 18 นิ้วตะแกรงปั๊มนะครับดอกเป็นดอกค้ำนะครับดอกค้ำสภาพมือหนึ่งเลยนะครับมาเอี่ยมนะครับทั้งตู้ทั้งดอกนะครับผมใบละ 4,000 บาทนะครับรับเองนะครับผมแล้วก็ตู้ PS นะครับผมตู้ PS 12 นิ้วนะครับผม ปากใช้ปาก8x8นะครับ8x8 9x9นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ครับผมสภาพตู้นะครับพี่น้อง ตัวนี้มีเบ้าเสียบนะครับมีเบ้าเสียบสำหรับมอนิเตอร์นะครับผม ครับผมสภาพสวยนะครับสภาพสวยเลยนะครับตัวนี้คู่นี้นะครับผม PS 12 นิ้วนะครับคู่นี้ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับคู่นี้ 2,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ตู้ PS นะครับ PS 12 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ก็จะมีเบ้าเสียบเหมือนกันนะครับดอกเป็นดอกคาเนะครับนี่ครับดอกคาเนะ สภาพมือหนึ่งเลยนะครับแหลมคอมเป็นแหลมคอม 44 นะครับมี network ในตัวนะครับตัวนี้ตู้พร้อมใช้งานนะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับใบละ 2,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ตู้เดอะไนนะครับตู้เดอะไน12 นิ้วนะครับ1x1นะครับปากเป็นปากแตรนะครับปากแตร8x8นะครับสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจเรื่องตัวนี้สลักเป็นสลักลูกปืนนะครับเป็นสลักลูกปืนนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมให้ดูด้านหลังนะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ครับผมเป็นตู้เปล่านะครับพี่น้องเป็นตู้เปล่านะครับของค่ายเดอะไนนะครับตู้เปล่าของค่ายเดอะไนนะครับผม ตัวนี้ท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับผม ราคานะครับผมอันนี้ราคาพร้อมจะส่งนะครับผม 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผม 3,500 บาทนะครับตู้เดอะไนนะครับพร้อมชุดแขวนพร้อมจะส่งนะครับผมเป็นตู้เปล่านะครับคู่ละ 3,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมแล้วก็ตู้ Artec นะครับตู้ Artec 18 นิ้วนะครับตู้ผีน้อย Artec 18 นิ้วนะครับผมตัวนี้พร้อมดอก PCM นะครับเดิมๆนะครับมาเอี่ยมเลยนะครับเป็นตู้สีเหลืองนะครับผมตัวนี้ราคารับเองใบละ 3,500 บาทนะครับ ค่าส่งก็อยู่ที่ใบละ400เด้อสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะส่งได้อยู่นะครับเพราะว่าใบไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ตู้แผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวนะครับตัวนี้จะเป็นพร้อมดอกนะครับ นี่ครับพร้อมดอกแบบนี้นะครับ นี่ครับพร้อมดอกแบบนี้เลยนะครับมาเอี่ยมนะครับตัวนี้ ขอท่านที่สะดวกมารับเองเด้อพี่น้องนี่เป็นตู้ขอบเหล็กนะครับที่สวยนะครับใบละ 4,500 บาทนะครับผมรับเองนะครับผมแล้วก็ตู้ 15 นิ้ว J-Bin นะครับ15 นิ้ว J-Bin พร้อมดอกกิฟนะครับดอกกิฟผ่านมือหมอมาแล้วพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับผมใบละ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับใบละ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับตู้เป็นไม้อาแท้ 20 มิลนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม ครับผมวันนี้ก็มีสินค้านะครับผมมาให้พี่น้องได้เลือกชมเพียงเท่านี้นะครับผมท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็ ครับผมเข้าไปดูในคลิปได้นะครับท่านไหนไม่เข้าใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมสำหรับสินค้าแต่ละตัวนะครับต้องการรูปเพิ่มเติมนะครับผมส่วนวันนี้คงไม่สะดวกนะพี่น้องก็รบกวนดูในคลิปไปก่อนเด้อขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสินค้าตัวไหนขายแล้วก็จะไปเม้นอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมรบกวนพี่น้องดูด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม